ครับ
live ไปแล้ว
ไปแล้ว
ครับก็บรรยากาศน่ารักมากมันเป็นแบบว่าช่วงปลายปีที่คิดถึงมีปีละหนึ่งครั้งช่วงคริสต์มาสผมชอบมากเพราะว่าเขาตกแต่งสวยมากเขาตกแต่งทั้งห้างเลยครับ
ใช่ มีมุมถ่ายรูปเยอะมากแล้วก็เป็นต้นคริสต์มาสมีความแตกต่างทางไปหมดสวยมากฮะซึ่งอยากเห็นตอนกลางคืนแล้วอยากเข้ามาดูแต่ห้างน่าจะปิด ฮะอยากเห็นแบบตอนเปิดไฟ น่าสนใจนะหนู
แล้วเราก็จะโดน ยาม
ไม่เราก็แต่งตัวเป็นซานตาคลอส
ไล่ ก็โดนไล่อยู่ดี
นี่หนูทำเสียงอยู่เนี่ยเหมือนอยู่นะ
<laughs> เขียนไม่ออกเลย
จริงๆผมเล็งต้นคริสต์มาสสามชั้นนั้นไว้ แต่เขาไม่น่าจะให้
ถ้าเขาขายล่ะ
ถ้าเขาขาย
เขาจะขายเท่าไหร่ แล้วจะไปตั้งไว้ที่ไหน แต่อุ้ย
ขายเท่าไหร่
จริงขายเท่าไหร่เฮียมีตังค์ซื้อ
ไม่น่ามีปัญหา
แต่จะตั้งไว้ตรงไหน
บ้านหนูไง บ้านหนูมีลานอยู่ลานสวนอยู่
ไม่มีใหญ่ขนาดนี้ไม่มีที่ตั้ง
จริงๆผมรู้สึกอยากให้ต้นคริสต์มาสครับอย่างที่บอกไปเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าอยากมีต้นคริสต์มาสจริงๆอ่ะตอนเนี้ยอยู่ที่บ้านเก่า อยู่มาปีหนึ่ง วนกลับมาก็ยังต้นเดิม
ก็คือยังเก็บไว้
ยังเก็บไว้ไม่มีที่เก็บอยู่อะฮะแต่ตอนนี้ย้ายออกแล้วก็เอาไปบริจาคเรียบร้อยแล้ว
แต่หนูมีบ้านใหม่ หนูมีบ้านใหม่
หนูมีบ้านใหม่ หนูอยากเอาต้นอะไรเอาต้นทุเรียนไหมหนูชอบกินทุเรียน
หนูมีแล้วหนูซื้อต้นไม้เรียบร้อยเข้าบ้านใหม่
ใช่ครับผมเขาซื้อทึบไว้เรียบร้อยแล้ว ทึบแปลว่าต้นไม้
ต้นไม้
ต้นไม้ใบหญ้า
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เฮียบอกว่าเฮียเอาต้นเก่าไปบริจาค
ใช่
ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
69,000ต้นเล็กนิดเดียว
อืมต้นคริสต์มาสวะ 69
69,000บริจาคไม่ขายด้วย
ต้นอะไรวะ
บริจาค
หนูมันตั้งมาปีกว่าใครจะซื้ออะถูกแล้วหรอ
จริงด้วยทำไมซีนิววันนี้
เห็น ความรวยของเราหรือยัง
ที่จอยมียอดแค่นี้
คือผม ราคาเพชรกันเลยนะ
ซื้อต้นคริสต์มาสมาตั้งทิ้งไว้1 ปีแล้วก็บริจาค
มันได้ feel มากจริงๆมันได้ feel มากหนูคือไปบ้านเพื่อนมาเพื่อนผมอะซื้อต้นเป็นล้านแล้วมันใหญ่มากแล้วเราแบบนึกมาได้เปิดไฟตอนคืนจริงๆมันไม่ได้มีแค่ต้นคริสต์มาสจริงๆมันมีกวางมีของขวัญเป็นต้นคริสต์มาสที่มี snow อยู่ด้วยสวยมาก
อืม
เปลี่ยน หนูหนูถ้าย้ายเข้าบ้านก็น่าจะหมดเทศกาลแล้วหนูต้นคริสต์มาส
ใช่คริสต์มาสซื้อทุกปีเฮก็ซื้อทุกปีแบบนี้ทุกปีแล้วก็ห่อต้นละไม่ต่ำกว่า200,000ขึ้นไป ถ้าต่ำกว่า200,000ไม่เอา
นับวันมันอยู่ที่ราคามากขึ้นนะ จะรักหนูต้องมีเงินครับ
ทุกอย่างมีค่าทุกอย่างมีค่า
ทุกอย่างมีค่า จริง
อ่ะแล้วหนูมีแบบเล็งอะไรไหมคะนิว
ผมเดินเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าขายหรือเปล่าครับแต่อยากได้กวาง กวางที่เป็นแบบตั้งพื้นนะครับมันน่ารักคือพอมันอยู่คู่กับต้นคริสต์มาสแล้วอ่ะ มันดูเติมเต็มมันดูแบบเป็นเทศกาลคริสต์มาสที่ถูกต้องต้องมีกวางกวางเรนเดียร์ครับน่ารักมาก
ก็แสดงว่าต้องเริ่มจากที่ให้เฮียซื้อต้นคริสต์มาสก่อน
แล้วหนูก็ซื้อความมา
ใช่แล้วเราก็จะซื้อกวางเข้ามาตั้งไว้
แล้วก็จะเติมเต็มให้
ใช่ก็มาอยู่คู่กัน
ซึ่งกันและกัน
อ่า
อ่า
นี่วางแผนแล้วนะ
วางแผนแล้วแต่เขาจะขายกวางไหมไม่รู้นะ
ไม่เป็นไรหนูหาซื้อที่อื่น
ก่อนที่เขาจะขายกวางไหมเขาจะขายต้นคริสต์มาสไหมก่อน อ่ะฝากให้แฟนมาดีกว่าค่ะเพราะว่าที่นี่เขาแบบว่าตกแต่งเป็นแบบคริสต์มาส market ด้วยเนาะ
ใช่สวยมาก
ครับก็อยากชวนทุกคนมางานนี้เลย Season of Giving 2026 นะครับก็อยากชวนทุกคนมาเดินเล่นที่เซ็นทรัลทุกสาขาเลยตอนที่จัดงานนะครับแล้วก็อยากมาชวนมาช็อปจริงๆเพราะว่าของคริสต์มาสคือมันก็มีแค่ปีละหนเนาะแล้วก็มาแล้วก็อยู่ไม่กี่เดือนแล้วก็จากไปก็ต้องรออีกเป็นปีเลยทุกคนถ้าอยากบอกเลยว่าห้ามพลาดเพราะว่าของเขาน่ารักเยอะมากมีทั้งแก้วมีจานมีของตกแต่งบ้านเทศกาลคริสต์มาสน่ารักน่ารักเยอะมากเลย
ใช่ครับผมก็อย่างที่บอกมีต้นคริสต์มาสเยอะมากนะฮะทุกสาขาได้ของเครือเซ็นทรัลนะครับก็สามารถไปเก็บได้ ประมูลนะ
ไปซื้อเหรอ
หมายถึงว่าถ่ายรูปเก็บไว้
ไปเก็บ อ๋อ
ถ่ายรูปเก็บไว้อะไรเงี้ยเพราะว่าใครชอบแบบคริสต์มาสอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็น moment ที่อบอุ่นนะแล้วมันแบบว่ามาถ่ายรูปกับครอบครัวหรือว่าคนที่คุณรักอะไรอย่างเงี้ยเออมันสนุกนะครับผมก็ได้เก็บเดี๋ยวลงรูปคริสต์มาสด้วยอะไรเงี้ย
แต่ว่าเราก็มีแผนที่จะแบบว่าถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสเยอะเลยเนอะ เป็นเก็บไว้
ที่ถ่ายไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เก็บเหมือนกัน
เดี๋ยวมีอีกหลายต้นนะมีอีกหลาย
มีหลายต้น ใช่แล้วก็มีกิจกรรมมากมายด้วยตลอดเดือนธันวาก็อย่าลืมไป ร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับผม
อ่ะ อัปเดตก่อนเลยอาการป่วยของหนูวันนั้นยังไงคะแฟนๆตกอกตกใจ
อ๋อ ครับ ตก คนเป็นห่วง
ดูแบบหนักหนา มากเลยอ่ะ
ก็โอ้ยรอบนี้หนักมากเลยครับคือรู้สึกว่าไม่ได้ admit มานานมาก แล้วก็ คือ
อันนี้คืออะไรหนู
มาเอาไม่ใช่
อันนี้คือ
ไม่คือ
แบบ
รู้สึกว่า
แข็งแรง
คือปกติแข็งแรงแต่พอป่วยมันก็ไม่ได้ป่วยหนักขนาดที่ต้อง admit แต่ครั้งเนี้ยไม่ไหวจริงครับคืออาหารเป็นพิษแล้วก็ ปวดท้องมากคือคืนนั้นน่ะพยายามนอนแล้วคงคิดว่า ปวดก็อาจแป๊บเดียวคงหายแหละเพราะว่าปกติถ้าปวดท้องหรือว่าท้องเสียอย่างเงี้ยคือมันไม่ถึงขนาดต้อง admit แต่ครั้งเนี้ยไม่ไหวจริงๆครับนอนไม่ได้ขนาดแค่ยืนอ่ะยังยืนไม่ไหวเลยแล้วก็อาเจียนด้วยจนปวดจนแบบไม่ไหวแล้วต้องโทรไปบอกป้ามา ป้ามาคือตอนคือถ้าเป็นผมมาอยู่คนเดียวอ่ะคิดว่าน่าจะไม่ไปเพราะว่าคิดว่าคงไม่นานคงหายแต่ว่าป้ามาบอกถ้าปวดขนาดเนี้ยก็ไปหาเธอะ ก็เลยไปครับไปถึงโรงพยาบาลเดินเข้าไม่ไหวด้วยต้องนั่งรถเข็น ขนาดนั้นเลยทรมานมากมัน
โอ้แล้วแต่วันรุ่งขึ้นหนูก็ยังไปทำงานต่อ
อ๋อทำเนี้ย คือคืนนั้นน่ะมันก็ดึกแล้วประมาณช่วงเที่ยงคืน ถึงโรงพยาบาลก็ เที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วก็ฉีดยาแล้วก็ตัดสินใจว่าคือวันรุ่งขึ้นน่ะมีงานตั้งแต่ช่วงเช้าเลยเป็นถ่ายแบบถ่ายรายการแต่ว่าคือตอนแรกกะจะไม่ admit แล้วก็ดูอาการว่าพรุ่งเนี้ยถ้าไหวอ่ะ ก็ไปงานแต่ว่าถ้าไม่ไหวก็ อาจจะขอเขาเลื่อนได้ไหม
นี่ขนาดหนูยังไม่ไหวหนูยังห่วงงานขนาดนี้อ่ะ
ไม่อยากแบบ cancel เพราะว่าเราก็จองคิวมาอย่างเงี้ยครับแต่สุดท้ายก็ ไม่ไหวแหละครับก็เลยต้องขอโทรไปเลื่อนแต่ว่างานเย็นอันนี้เลื่อนไม่ได้เพราะว่าเป็นอีเวนต์ครับแล้วก็เกรงใจคุณลูกค้าด้วยก็เลยสู้หน่อย
แต่ตอนนั้นคือไหวแล้วใช่ไหมคะหรือกัดฟันอยู่
ก็วันรุ่งแต่วันรุ่งขึ้นตื่นมาดีขึ้นเยอะจริงๆอาจจะมีแบบปวดปวดท้องแสบท้องอยู่บ้างแต่ว่าดีขึ้นเยอะจริงๆเริ่มดีขึ้นตั้งแต่คืนที่ admit แล้วครับเพราะว่าฉีดยาฆ่าเชื้อยาแก้ปวดทานยาอะไรแค่น้ำเกลือก็ดีขึ้น
ได้ยาไป
จนตอนนี้ก็เกือบหายสนิทแล้วแต่ว่ายังกินแซ่บมากไม่ได้
แต่แบบว่าไม่ยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าสาเหตุจากอะไรเพราะว่าหนูกินแซ่บมาก
ไม่รู้จริงๆอันเนี้ยไม่รู้จริงๆว่าเกิดเพราะอะไร เพราะว่าคือหมอคือตอนหมอถามอะครับผมก็บอกว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะว่ากินเยอะมากเลยกินเยอะเกินหลายอย่างเกินจนแบบไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร
กินเยอะ
ใช่เพราะว่าคือกิน
กินเยอะ
คือตั้งแต่ไปหั
ไปที่ร้านเดิมใช่ไหมคะ
วหินน่ะคือไปหัวหินก็กินอยู่ด้วยกัน
จะไม่เยอะได้ไงก็ไลฟ์วันนั้นนะ
ไม่
กินแต่ไลฟ์อยู่
แต่ว่าก็กินอยู่ด้วยกันไง
อ้าวเราวันนั้น ไลฟ์ที่หัวหินเหรอคะ
พระประแดงครับ
พระประแดงครับ
พลาดไปแล้ว
อ่าใช่ไหมคะ
เขารู้อยู่เลยเขาต้องบอกถึงกัน
ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่
อ่าต่อ
ใช่อันนั้น live
เสียง ambient จากทาง YouTube
เสียงลมจากแม่น้ำก็ live อยู่กินแล้วก็กินเฮียก็กินอาหารอยู่ด้วยกันนะเฮียก็ทุกอย่างที่หนูกินเฮียก็กินด้วยคือถ้าหนูเป็นเฮียก็ต้องเป็นซึ่งคิดว่าคงไม่ใช่จาก ร้านริมแม่น้ำเจ้าพระยานั้น
ก็คือแล้วก็
ไม่ใช่อันนั้นแน่นอน
แล้วพอพี่ซีแบบรู้ตอนไหนอะไรยังไงบ้างคะ
อ๋อจริงๆผมรู้ก็เพราะว่า พี่ออฟบอกแล้วตื่นเช้ามาเห็นก็เลยทักหนูไปเป็นยังไงบ้าง
เพราะเฮียน่าจะรู้บ้านนี้น่าจะวุ่นวาย
คือตอนนั้นดึกแล้วแล้วก็
ตี รับอะไรมาตอนตี
ตี
2บ้างใช่ไหม
อ๋อก็กว่าแบบจะตัดสินใจว่าจะ admit อะก็ตีอะไรก็ไม่รู้แล้วครับคืนนั้นได้น่าจะได้ประมาณตี 3กว่าครับโอ้ยวันนั้นหลายอย่างมากเลยมีทั้งตอนให้น้ำเกลืออย่างเงี้ยคือ
เนี่ยหนูต้องแบบ
วันนั้นไม่ค่อยได้
ให้ต่อสู้บ้างพักบ้าง
ไม่อยาก
สักเดือนหนึ่ง
ไม่ได้วันนี้ไม่ได้
นะถ้าเดือนหนึ่ง
เอา <laughs>
แต่ก็ดีแต่เข้าใจนะคนอาหารเป็นพิษตอนที่ผมป่วยผมก็เป็นอาหารเป็นพิษถามหนูมีไข้ไหมแต่ตอนนั้นแบบป่วยหนักเลย ท้องมันต้องพักไงถึงจะแบบไม่เจ็บถ้าท้องตึงเมื่อไหร่อ่ะ
ใช่อยู่ตัวงอตลอด
เออประมาณ
ดึกแล้วไม่ได้บอกเฮียด้วยบอกเอาก็ดึกแล้วครับแล้วก็ตื่นมาที่ก็สายๆเฮียก็รู้แล้วเรียบร้อย
แล้วพอเรามา แต่เราก็คือแบบค่อยชั่วขึ้นแล้ว
ดีขึ้นเยอะแล้วครับตอนนี้เป็นแมวที่แข็งแรงเหมือนเดิมเกือบแล้ว
อ่า แต่นี้ได้กินแซ่บเหมือนเดิมไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ <laughs> กลัวกลับไปเป็นอีก
ข้าวต้มมาหลายมื้อเห็นแล้วแบบว่าดีใจมาก ดูเป็นคนรักษาสุขภาพมาก หนูกินนี้เปล่าโอ้ยข้าวกองอันนี้อร่อยมากเลย แบบว่าแกงเขียวหวาน
อันนี้แกล้งนะ
เฮีย
กินไม่ได
กินไม่ได้อ๋อลืมลืมลืม
้
อันนี้ลืมหรือแกล้งคะลืมหรือแกล้ง
ข้าวต้ม ลืมจริงๆครับ ก็มันอร่อยก็เลยอยากตอกสิ่งอร่อย
ทรมานมาก
ก็เลยโทรมาส่งกำลังใจ
ดีมั้ยหนู
ไม่เอาทรมานไม่ใช่ป่วย
สุขภาพดี
ทรมานที่แบบ
เรามากิน
ทรมานที่กินไม่ได้นี่แหละ
กินไม่ได้ เออเรามันชัดเจนอยู่แล้ว
มันเป็นชีวิตของผมเลยนะการกินนะ
ใช่ใช่ผมกินเยอะมาก
อ่าไหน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 ก็แบบไม่ได้ไปกินข้าวไม่ได้ live ที่พัทยาเนาะไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์หัว
ไม่ได้ไลฟ์ที่มา หัวหิน
เออแต่ว่าเป็นไงบ้างคะมีกำลังใจไปถึงหัวหิน เลยตอนนั้น
หรอเฮีย
นะ
เป็นกำลังใจเหรอ
กำลังใจหรือเปล่าไม่รู้ก็เห็นแบบคลิปออกมามีที่เธอมีแบบเออ ยังไงคะเออ
ไปตรวจดูงาน
คือ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่า
แหละ
ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะไปดีไหมเพราะว่าเราก็มีคิวว่างอยู่พอดี
แหม่
แล้วก็ มีแบบว่าวันเป็นวันครบรอบด้วย5 ปี
อ่า
ตอนแรกก็ชวนหนูกินข้าวที่เอมบ
อ่า
s ซี เฮ้ย เดี๋ยวครับชวนหนูกินข้าวสักร้านหนึ่ง สักร้านหนึ่งแล้วก็ เลยบอกว่าหนูเราไปกินที่หัวหินกันดีกว่า
อ่า
แต่ หนูโทรมา เอ๊ะเฮียกินที่หัวหินใช่ไหม ร้านหนูอยู่ไหน อยู่ที่ร้านแล้ว
เออ
เข้าใจผิด
จะถึงร้านอยู่แล้ว
เราถึงร้านอยู่แล้วแต่ก็รอไม่นานครับผมก็เลยไป
อ่าบังเอิญละเนอะ
ที่ หัวหิน
ไม่
ยังไงบ้างยังไงบ้างยังไงบ้าง moment ที่แบบว่าแบบไป ดูน้ำผึ้งริมทะเล
เฮ้ยจริงๆเป็น
อ๋อผมชอบ มาก
line up ศิลปินแบบดีมากหลายคนแล้วก็ได้แบบว่าเห็นอะไรหลายๆอย่างแล้วก็รู้สึกว่าไม่เคยแบบ ยืนดูแบบนานขนาดนี้มาก่อนก็รู้สึกว่าเออ เจ๋งดีเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศดีด้วยแล้วดูจริงๆผมชอบไปแบบว่าดูคอนริมเลนอ่ะบรรยากาศมันแบบว่า happy ลมมันตีหน้า feel มันได้อะไรเงี้ยด้วย
แต่ก่อนที่จะไปแบบว่าริมทะเลแบบว่าดูคอนเสิร์ตได้ดูแบบ ซี-นุนิวขึ้นเวทีด้วยยังไงคะ
หมายถึงว่า
เห็นคนส่งแบบหัวจงหัวใจอะไรมันพาไปยังไงบ้าง
ไม่คิดอะไรครับก็ไปตาม feel
อ่า
ไปตาม feel ไปตาม feel สนุกครับ
หนูอะคะเป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะพอมีกำลังใจไปอยู่ตรงนั้น
มีทั้งหลายคนไม่ได้มีแค่เฮีย
สงสัยมากว่าตากล้องในงานรู้ได้ยังไงว่าเฮียยืนอยู่ตรงไหน
เออแต่กล้องในงาน
พอหันกล้องไปปั๊บจับโป๊ะขึ้นจอเลยครับคือคนมีเป็นโอ้โหหลายร้อย หันไปเจอที่ยังไงอะเหมือนนัดกันมา
เออรับไหมคะหนูรับไหมคะ
ไม่นะไอ้ที่หนูใส่หน้ากากออกมานี่เซอร์ไพรส์มากฮะมีเฮียด้วยเหรอ
เออ
อันนั้น
ไม่ได้บอกกันด้วย
เป็นกิมมิค
ต้องดูแล้วละ
เออ
เล็กๆในโชว์แต่ผมชอบบรรยากาศมากคือเป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นคอนแบบริมทะเล คือมันไม่เหมือนขึ้นในฮอลล์เลยนะคือมันบรรยากาศดีมากแล้วก็ลมแบบเย็นไม่ร้อนเลยแล้วก็ที่ชอบคือแม
มี 200
่ๆมีกระติกมีแก้วกันคนละใบเลยถือนั่ง
อ่า
drinking on the beach
200
drinking on the beach กันอย่างสนุกสนานอยู่ข้างล่างนั่งบนพื้นทรายแล้วก็ drinking ไปฟังเพลงไปคงจะสนุกมากเลย
ต้องมีอีกหลายๆครั้งแล้วค่ะสำหรับแบบ
ดีฮะดี
ครับ
โชว์ก็คือแบบว่าโชว์ของหนูนี่คือแบบ
แล้วมันได้ยินเหรอวะ
เรื่อยๆอะไรเงี้ยมีความ
ได้ยินเหรอ
ก็อยากจะหาเพลงใหม่ๆที่แบบ
ได้ยินขนาดนี้
ที่มันเข้ากับบรรยากาศคือเลือกแต่ละ งานที่ได้รับแบบจะต้องไปโชว์อย่างเงี้ยคือก็จะเลือกเพลงที่เข้ากับงานแล้วก็มีเพลงใหม่ๆไปให้ทุกคนได้ดูแล้วก็จะฝึก เต้นไปให้ดูด้วย
วันนั้นยังคุยกับหนูเลยว่าหนูควรมีเพลงแบบว่าสไตล์นี้ดนตรีนี้
เดี๋ยวก็มี
ซึ่งเพลงใหม่หนูเพราะมากครับผม
อ่า
มีเพลงใหม่หลายเพลง
เร็วๆนี้เลยเพลงใหม่
ก็ไม่นานครับแต่อาจจะไม่เร็วมาก
คริสต์มาสหรือเปล่าคะ คริสต์มาสมาหรือเปล่า
ใกล้ๆนี่แหละครับ อาจจะอีกสักเดือนสองเดือน
อ่า
เดือนนี้เหรอคะ
สุดท้ายเนาะ5 ปีที่แบบอยู่ด้วยกันมาเป็นยังไงบ้างคะ
เดือนนี้เหรอ
5 ปี
ก็จากหวานก็กลายเป็นขม
ทำไมพูดเหมือนกันเลยพูดเหมือนกันเลย
ถ้าหนูพูดหรอเนี่ย
นะ
5 ปีที่อยู่ด้วยกันมาก็รู้สึกดีใจครับผมรู้สึกดีใจที่อย่างที่ทุกคนรู้เราผ่านอะไรกันมาหลายอย่างมากก็ขอบคุณเหมือนกันที่ทุกคนยังอยู่กับเราแล้วก็
น่าจะรู้แต่ก็ชอบเหมือนเดิม
ตัวหนูเองด้วยตัวเองด้วยที่แบบว่าอยู่ด้วยกันครับผมแล้วก็ฝ่าฟันกันมา จากความหวานมากๆก็หวานน้อยๆกลายเป็นความขม มันก็มี happy อย่างแบบหนึ่งเหมือนรู้จักกันมานานมันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร มนุษย์อะเนาะเออมันมีการเดินทาง
Bittersweet เขาบอก
มากขึ้นคือ
อุ้ยอุ้ยคำนี้ดีนะครับ
อะไรนะฮะ
Bitter Sweet หวานขม
มีความรักหรือเปล่า
ไม่ใช่ป้าค่ะนุ่นค่ะ
เนี่ย
ใช่ป่ะ
ยินดีฮะยินดีดีใจด้วยครับผมมีความรักที่ดี
<laughs>
ขอให้มีความสุขกับคนรัก
เอาอยู่ดีๆมีความรักเฉยเลย
อ่ะเอา5 ปีเราก่อน
ครับอ่ะก็5 ปีแล้ว นึกแล้วก็นานนะ5 ปีคือ
จริง
หนูก็เพิ่งพูดไปว่าคือถ้าเปรียบเทียบ5 ปีเนี่ยคือเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งยันรับปริญญาได้เลย
อ๋อจริง
ใช่คือเป็นช่วงเวลาที่นานเหมือนกันซึ่งก็ใช่เราก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เรียนปีหนึ่ง ยันรับปริญญา อืม ก็นานมาก
โมเมนต์น่ารักนะเนี่ยเรียนด้วยกัน
น่ารัก
อนุบาลหนึ่งแล้วกัน อนุบาลสองสามปหนึ่งสอง ยังเป็นเด็กอยู่
ให้ไปเรียนใหม่อ่ะ
อันนั้นเด็กไปหน่อย
ใช่ไหม
ก็ ปีหน้าก็ยังมีปีที่หก
ครับผม
แล้วมีปีที่เจ็ดด้วย ปีที่แปด
ตัวเลขไม่สำคัญครับผม
ตลอดไป
ช็อตเลย
ไม่คนรู้จักกันมาแล้วมันก็ต้องรู้จักกันเนาะ
<laughs> น้องแพ้เสียง
อืม
อ๋อใช่อุ้ยใช่ครับเมื่อวานเพิ่งปล่อยเพลงจดชื่อไปน่ารักมากเป็นเพลงที่ผมที่น้องเนยชวนผมไปวิ่งด้วย
5 โมงเหมือนกัน หนูโรงเรียน5 โมงสัมภาษณ์6 โมง
ไปวิ่งเล่น กับน้องเนยแล้วก็มีพระเอก MV สุดหล่อพี่บลูอืมใช่แล้วก็เป็นเพลงน่ารักน่ารัก
แต่หนูต้องนั่งรถไฟฟ้าไป
สุดหล่อเลย ก็หล่อจริง บูก็หล่อจริงฮะน้องน้องชายผมเอง
หล่อก็หล่อจริงสุดหล่อน้องเนย
ใช่
คือใน MV น้องเนยแอบคือเป็น แฟนคลับพี่บูรู้สึกว่าน่ารักมากเลยเราก็เป็น feel แบบ พาน้องไปเจอพี่บูไปงาน fansign พี่บูอะไรอย่างนี้ก็ฝากเพลงน่ารักน่ารักด้วยอีเออร์ซันซื่อเดี๋ยวจะโดนจดชื่อ อืม
อืมหลอกหน้ากัน
ครับอีเออร์ซันซื่อเดี๋ยวจะโดนจดชื่อว่าไม่มาเรียนหรือว่าไม่มาทำงานจะโดดงานนะครับทุกคน
จดว่าพี่บูหล่อมาก
บอกแม่ก่อนบอกแม่ก่อน
ย้ำไปอีกหนึ่ง
น้องบูหล่อมากครับ
บอกแม่บอกแม่
ได้ครับผม
ต่อตรงกลางนะคะ
เสียงชัตเตอร์ใครอ่ะ
ซีรีส์ตรงกลางนะตอนนี้นะ ขอบคุณค่ะ
ซี-นุนิวกล้องนี้ต่อจ้าอ้าว
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญค่ะจอย
อย่าแกล้งพี่จอย
ซี-นุนิวกล้องนี้ครับผม1 2 3โอเคขอบคุณครับ
ต่อกล้องนี้นะคะต่อกล่องมาถึงกล้องนี้นะ1 2 3
ตรงกลางเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ต่อกล้องนี้ด้วยค่ะกล้องนี้ขอบคุณค่ะ
กล้องนี้เลยนะครับ
แม่ทัน
แจนชี้ดิเนี่ยดอกไม้
ซี-นุนิวกล้องนี้นะคะ
ดอกไม้ตรงกลางมีผูกโบไหมผูกโบนี่นี่ผูกโบมาเลยนี่นี่
ผูกโบด้วย
พี่ซีผูกโบ
พี่ผูกยาก
กันเลย
ไม่ทัน
ขอฝั่งนี้หน่อยค่ะ
ไปเถอะ ไปงานต่อเนอะ
น้องนิวแล้วน้องนิว ไม่มีใครเรียกน้องซีบ้าง
ได้น้องซี
ได้ครับพี่ได้ครับ
ได้ค่ะพี่ได้ค่ะ น้องซี
โอเคขอกล้องนี้ด้วยนะ
ซีน้องซี
โอเค
น้องซีน้องนิว
ขอกล้องที่มีไฟด้วยลูก เขาเอื้ออาทรไฟมา
เขาเอื้ออาทร
ขอกล้องนี้อีกรอบนะครับกล้องนี้ครับ1 2 3
บ๊ายบาย รอดู MV เนี่ยรอดู MV อันเนี้ย จดชื่อตอนเย็นนี้ใช่ไหมเย็นนี้ MV จดชื่อ
ใจร้าย
ปิดไฟไล่น้องซีได้ยังไง
ไม่ปิดไฟก็ไม่จบ